สวัสดีครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็พามาชมรถไถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะครับตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมนะครับรถขนาด สี่สิบเจ็ด แรงขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียด ภายนอกนะครับว่ารถคันนี้มีปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากฝากระโปรงด้านบนนะครับพวกนี้ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับสติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ พื้นฐานคันนี้เครื่องเกียร์ระบบการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเดิมๆนะครับไม่ได้ซ่อมนะครับ เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมนะครับมาร์คโรงงานก็ยังอยู่ ส่วนที่เพิ่มเติมก็คือจะมีเก็บสีนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกซีล้อหน้านะครับ คานล่าง คานใบดันด้านล่างนะครับมีเก็บสีนะครับ ด้วยความที่ว่า สี่สิบเจ็ด แรงเนี่ยมันลดตั้งแต่ปี ห้าห้า นะครับ ก็รวมๆสิบปีแล้วก็จะมีเก็บภายนอกนะครับเพื่อเอ่อให้มันเรียบร้อยนะครับ พื้นฐานรถก็คือใช้งานได้ปกตินะครับสภาพยางนะครับอันนี้เป็นยางติดรถมานะครับก็ยังพอใช้ได้ไม่ได้สวยนะครับก็อาจจะอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ยังใช้งานได้นะครับกระทะล้อมีเก็บสีนะครับ ล้อหน้าล้อหลังมีเก็บสี ยางหลังนะครับก็ยังพอใช้ได้เหลือประมาณนี้นะครับเกือบเกือบนิ้วนะครับ ยังพอใช้ได้ก็เป็นยางติดรถมานะครับ กระทะล้ออ่ามีเก็บสีทีนี้มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะมีเอ่อพวกเปลี่ยนซีลล้อนะครับอันนี้ปกตินะครับตามอายุการใช้งานน่าจะเป็นซีลเดิมนะครับ ยังไม่เคยแกะล้อหลังนะครับแต่ก็จะมีซีล พี ที โอ อันนี้มีซึมๆเดี๋ยวที่ร้านเปลี่ยนให้นะครับอันนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนเป็นไอ้แขนยกแบบก้ามปูแล้วนะครับอ่าก็ เพิ่มความแข็งแรงนะครับเวลายกไม่ฉีกขาดด้านท้ายมีเก็บสีนะครับ อ่า อันนี้สภาพยางนะครับ ด้านหลังนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีรอยกูดไม่มีรอยอะไรนะครับก็แค่ว่าดอกสึกตามอายุการใช้งาน ห้องโดยสาร เบาะเป็นเบาะเดิมนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ พวกซุ้มล้อนะครับแผ่นด้านท้ายก็จะมีเก็บสีส้มนะครับอ่าเพื่อความเรียบร้อย เอ่อพวงมาลัย พวกบูชก็ยังแน่นดีนะครับคันเกียร์อะไรต่างๆก็ ยังแน่นดีนะครับไม่มีอะไร อ่า ท่อนคลัตช์คันนี้ เคยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับอันนี้ไม่แปลกนะครับรถประมาณสัก เจ็ดร้อยแปดร้อย ชั่วโมงแล้วแต่คนใช้ ก็จะได้เปลี่ยนกันแล้วนะครับ คานหน้าด้านนี้มีเก็บสีมีอ่าเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับนะตามอายุการใช้งาน เดี๋ยวดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวดูเราตอนติดเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยังไม่เคยทำน้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดันไม่มีฟองนะครับ เอ่อเครื่องยนต์ อ่าไม่มีไอนะเครื่องเดิมนะครับพวก หัวฉีดอะไรต่างๆคือเดิมๆทั้งหมดนะครับ ยังไม่เคย มีแกะมีทำนะครับเครื่องเดิม ปั๊มน้ำด้านหน้าเดิมนะครับ ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องความร้อนเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับปกติ อ่ะทีนี้เดี๋ยว เ, เรามาทดสอบสภาพรถกันนะครับว่าพวก เครื่องยนต์เกียร์อะไรต่างๆนะครับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ พวกน้ำหนักพวงมาลัยก็ปกตินะครับน้ำหนักคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยเบรกอะไรต่างๆก็ปกติเดี๋ยวลอง เกียร์นะครับลองเกียร์ทั้งหมดเลย นะครับ เกียร์ low เกียร์ high นะครับ เกียร์สามเกียร์สี่ก็ ท้ายไม่หอนนะครับ ก็ถือว่าระบบเกียร์ ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายปกติไม่หอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเอ่อเป็นรถปีห้าห้านะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับมีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับคันนี้เสนอขายอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับราคานี้ก็รวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็กรองทั้งหมดนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่เช็คให้เติมให้นะครับ ลูกค้าถ้าเกิดสนใจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ก็สามารถแอดไลน์ได้นะครับตามเบอร์ถ้าลูกค้าสนใจจะซื้อรถนะครับจะขายรถหรือว่าถ้าเกิดมีเพื่อนมีญาตินะครับจะซื้อจะขายนะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับทางร้านมีค่าแนะนำให้นะครับ อ่าวันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถรุ่น แอล สี่สิบเจ็ด ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีรถรุ่นไหนเข้ามาใหม่ เดี๋ยวทางร้านจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ